สวัสดีค่ะ มาอัปเดตน้องปีใหม่นะคะ เช้ามาแม่วาก็ต้องตื่นแต่เช้ากว่าทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่ารับน้องหมามาก็เหมือนมีภาระเพิ่มขึ้นนะคะ ต้องลุกขึ้นมารีบมาทำแผลให้น้องนะคะทำแผลให้น้อง เราก็ต้องสำรวจนะคะว่าแผลแต่ละครั้งที่เราทำแล้วครั้งต่อไปจะ แห้งลงไหมนะคะ หรือว่าแผลมี ความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ เราก็ต้องคอยสังเกตนะคะ แผลค่อนข้างที่จะลึกและก็ใหญ่นะคะ แม่วาต้องปิดเอาไว้นะคะ เพราะว่าแผลลึกจนถึงกระดูกนะคะ เห็นกระดูกน้องเลย ข้างนี้ก็คือ ข้างซ้ายของน้องนะคะ แม่วาทำแผลเสร็จแล้วแม่วาก็ต้องปิดผ้าก๊อซหลายชั้น แล้วก็ ทำการยัดไปด้วยนะคะ เพราะว่าแผลน้องเป็นลักษณะเป็นหลุมนะคะ เป็นหลุมจะบุ๋มเข้าไปเลยนะคะ แม่วายัดแล้วก็ต้องเอาผ้าก๊อซผืนใหญ่ปิดแล้วก็ แปะด้วยนะคะ ผ้าก๊อซกันน้ำนะคะ ก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ แผลน้องใหญ่กว้างบริเวณกว้างก็จะเปลืองผ้าก๊อซนะคะ เปลืองผ้าก๊อซมากๆเลย ก็ ต้องยัดเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าแผลเพื่อจะไปอุดตรงที่เป็นหลุมนะคะ นี่นะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายน้อง ก็นี่เป็นแผลทางแถบซ้ายนะคะ ของน้องแม่วาก็ทำเสร็จแล้ว ก็เปลี่ยนด้าน มาทำนี่นะคะ ด้านขวาของน้องก็จะมีอยู่3จุดนะคะ จุดใหญ่ๆเลย แม่วาก็ต้องทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็น พอเสร็จแล้วแม่วาก็ ต้องจับน้องตั้งคอยยืดเส้นยืดสายนะคะ ก็น้องก็หนักเอาการเลยนะคะ หนัก 22 กว่ากิโลนะคะ ก็ค่อนข้างหนักแม่วาก็ต้องช้อนตัวน้องยกขึ้นนะคะ แม่วาใช้ช้อนตัวน้องจับน้องยกขึ้น ก็คุณยายหมอนะคะ ท่านสงสารนะคะ ว่าน้องหนักแม่วาต้องอุ้มน้องนะคะ เวลาพลิกตัวหรือจับน้องตั้ง ท่านก็เมตตานะคะ สั่งที่ ผ้านะคะ ผ้าคอย กลับด้านผู้ป่วยนะคะ ท่านก็เมตตาสั่งให้นะคะ แต่ว่ายังมาไม่ถึงนะคะ ท่านคุณยายหมอท่านก็เมตตาน้องปีใหม่นะคะ เยอะนะคะ สั่งเตียงหมาป่วยนะคะ เตียงหมาป่วย แล้วก็ เบาะลมด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาส่งแล้วนะคะ ก็ยังมาไม่ถึง ยังมาไม่ครบนะคะ แม่วาก็ให้น้องนอนบนที่นอนไปก่อนนะคะ แม่วาก็ จับน้องตั้งเพื่อให้น้องได้ ใช้กำลังนะคะ ดูนะคะ น้องจะชันคอเองนะคะ เก่งนะคะ ผงกคอขึ้นได้ พอได้สักพักหนึ่งก็ได้เวลากินอาหาร แม่วาก็ เอายานะคะบดลงไปในอาหารด้วยนะคะ ก็จะมียาบำรุงปลายประสาท แล้วก็ ยาแก้อักเสบ ยาแก้ปวดนะคะ เพราะว่าน้องเป็นแผลเยอะก็กลัวน้องปวดแผลนะคะ แม่วาก็บดนะคะ บด เอา ให้น้อง ใส่เข้าไปในอาหารให้น้องกินนะคะ นี่นะคะ แม่วาก็อยากให้ พ่อๆแม่ๆ FC นะคะ เห็นนะคะว่าน้องกินเก่งนะคะ กินเก่งมากๆเลย แม่วาก็เลยต้องขอความเมตตาพ่อๆแม่ๆ FC นะคะ เมตตาอาหารหมาป่วยนะคะ ให้กับน้องปีใหม่ด้วย เพราะว่าน้องกินเก่งนะคะ มื้อหนึ่งก็1กระป๋องนะคะ น้องกินหมดนะคะ เพราะว่าตอนนี้สภาพร่างกายน้องก็ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ผอมค่ะ ผอมอยู่ ก็ต้องให้อาหารนะคะ บำรุงไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กินอาหาร ของหมาป่วยนะคะ ท่านใดเมตตาก็ส่งมาให้กับน้องปีใหม่ได้นะคะ ก็ไม่เกี่ยงนะคะว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะคะ ขอให้เป็นสำหรับหมาป่วยนะคะ แม่วาก็ขอความเมตตานะคะ พ่อๆแม่ๆ FC ด้วยนะคะ เมตตาน้องปีใหม่ด้วยนะคะ หลังจากที่น้องกินอิ่มแล้วนะคะ แม่วาก็จะป้อนน้ำให้น้องนะคะ น้องปีใหม่กินน้ำเก่งมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่ป้อนนี่ถ้าเขาหิวนี่เขาก็จะร้องเรียกแม่วานะคะ ว่าเขาหิวน้ำ น้องฉลาดนะคะ ถ้าเขาหิวน้ำเขาก็จะทำท่าแบบเลียปากนะคะ แล้วก็สะบัดหัว แล้วก็เห่าเรียกแม่วานะคะ ก็จะกินน้ำเก่ง แม่วาก็ต้องคอยป้อนน้ำให้น้องทั้งวันนะคะ ดึกๆตื่นมาก็ต้องป้อนน้ำให้น้องด้วยนะคะ นี่นะคะ กินเก่งเก่งมากๆเลยค่ะ กินอาหารอิ่มแล้ว กินน้ำแล้ว ทำแผลแล้ว ก็คือเสร็จภารกิจนะคะ ตอนเช้าของแม่วา ก็เอาน้องมานั่งชันเข่านะคะ เพื่อจะให้เขายืดเส้นยืดสายได้เกร็งกล้ามเนื้อนะคะ ตอนนี้ก็ ต้องให้น้องอยู่ แบบนี้ไปก่อนนะคะ บริหารกล้ามเนื้อแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ ก็จะให้น้อง นั่งบนวีลแชร์นะคะ ได้รับความเมตตาจากคุณยายหมอ ท่านก็สั่งรถวีลแชร์นะคะ ไว้สำหรับเอาไว้ให้น้องยืนนะคะ ให้กับน้องปีใหม่ ก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณยายหมอมากๆเลยที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูน้องปีใหม่นะคะ สั่งอุปกรณ์ดูแลหมาป่วยนะคะ ทั้งหมดมาให้กับน้องปีใหม่ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่าน บางท่านก็ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ช่วยกันโอนทรัพย์มาไว้ให้แม่วาซื้อชุดอุปกรณ์นะคะ ไว้ทำแผลให้กับน้อง แล้วก็จะพาน้องหาหมอนะคะ ให้คุณหมอเขามาดูเป็นระยะระยะนะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ ที่ทุกๆท่านยื่นมือเข้ามาช่วยให้กับน้องปีใหม่นะคะ ช่วยให้ชีวิตใหม่กับน้องปีใหม่นะคะ แม่วาก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ท่านเดินทางไปไหนก็ขอให้ท่านปลอดภัย ทั้งครอบครัวนะคะ ไม่เจ็บไม่จน ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้กับแม่วาแล้วก็น้องปีใหม่ ตอนนี้ก็สู้ๆกันไปนะทั้งคนและก็หมานะคะ แม่วาก็จะดูแลน้องให้ดีที่สุดเท่าที่กำลังแม่วาจะมีนะคะ ทั้งน้องหมาแล้วก็น้องแมวในบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ